สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tell
Tell me your mood
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเขตคลองสามวา คือจะบอกว่าเราทั้งสองคนอะอยู่คลองสามวาคือตั้งแต่เด็กจริงๆ แต่จริงๆเราก็แบบไม่ค่อยรู้ว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง คือแบบแทบไม่รู้เลยรู้แค่แบบโอเค แถวว่าเรามีอะไรนะซาฟารีเวิลด์
อามีซาฟารี
อ่ามีสวนสยาม มีแฟชั่นไอแลนด์แค่นั้น
เออ <laughs> แค่นั้น
แต่กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นในตามแอปแอปหลายๆแอปเอยอะไรเงี้ยคนแบบว่ามาเที่ยวคลองสามวาซึ่งแบบเฮ้ยแถวบ้านเรามันมีที่เที่ยวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เออเราก็เลยแบบอ่าต้องจัดแล้ว
ค่ะ แล้ววันนี้ก็ที่แรกเราก็มาเป็นคาเฟ่ลับๆ
อืม
ลับมาก
เออ
ลับ
ใช่ทางที่อยู่ใกล้มากแต่ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีคาเฟ่นี้
จริง ก็เดี๋ยวเข้าไปนั่งดูข้างในกันค่ะ
เราเริ่มจากนี่ก่อนเลยข้าวค่ะเพราะว่า
อืม
เรายังไม่ได้กินข้าวกันทั้งคู่
อุ้ยน่ากินมาก
ไหนดูเมนู ผัดเผ็ดหมูป่ามีอะไรอีก อุ้ย เอาเลย
อืมอุ้ย
จุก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 
ไข่เจียวเด็กอ้วน
ไปกิน
ไป
ลอง
เข้าทางนี้ใช่ปะ ทำไรอะ ทำไร
อ่ะ story
ไหนไหนไหน
ร้านนี้เขามี story ให้ด้วย story ดีเทล
อาหารบ้านเกิด อ่า เออน่ารักว่ะ
น่ารักมาก
จริง
จริงแล้วดูข้างในร้านคือแบบว่าคุม mood คุมโทนมากทุกคน
จริง
จะบอกว่าใครที่มาคาเฟ่บาสเกตนะคะแล้วยังไม่ได้กินข้าวมายังไม่ได้แบบทานอะไรมาเลยมาแวะเลยร้านอิ่มอกอิ่มจันคือแบบ อร่อยมากทุกคนเราเมื่อกี้เรากินไปกันประมาณสี่อย่าง
คืออันนี้
เสียจ่ายกันคนละประมาณห้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
ไม่ไม่ใช่คนละ
เอ้ยห้าร้อยเออ
หาร
หารคนละห้าร้อยหาแบบสองคนอ่ะห้าร้อยเออห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นแต่อิ่มมากแล้วอาหารคือแบบจัดเต็มอ่ะ
ไม่ใช่ หารกันเออ แต่อิ่มมาก ต่อไป
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่คาเฟ่
อยากกินโกโก้
เออ
หวานหวาน
อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในร้านเลยกรีนทีนี่เป็นมัทฉะหรือเป็นอะไร
เอ่ออันนี้จะเป็นชาค่ะลูกค้าถ้ามัทฉะจะอยู่หน้าที่สองค่ะ
ชา
มัทฉะจะมีเป็นเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ มัทฉะ orange มัทฉะ coconut มัทฉะ secret
ค่ะอันนี้คือชาล้วนเอาเป็นไอซ์ค่ะไอซ์ green tea
ค่ะ มันจะเป็นใบชาเขียวกับข้าวโพดญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ คือไม่ไม่ add น้ำตาลเพิ่ม
ไม่ได้ add เลยค่ะ
โอเค ค่ะ
ตัวนี้เกมมือชาเย็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ทุกคน
เดี๋ยวหนูเอาวันนี้
เออเอาอันเดียวกินด้วยกันก็แล้วกันอันนี้นะ
ใช่ได้
อันนี้คือเมนู signature ของทางร้านนะคะ
มี
เดนิมีฟู้ดน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะสั่งเมนูนี้ มีหลายเมนูมากทุกคนดูดูน่ากิน
น่ารักมากเลยอ่ะ มีอะไรอ่ะ
อันนี้คือชาเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นชาไต้หวัน
เหมือนเป็นเมล็ดกาแฟแต่ละที คนอาหารมาแล้วจะบอกว่า น่ากินมาก น่ากินมาก เห็นนะ โชว์ซิโชว์ซิมีอะไรบ้าง
อันนี้ของปอของปอไม่มีหรอก
ใช่ <coughs> ประเด็นคือ
อ๋อเดี๋ยวไปเอาหลอดให้ปอก่อน
เรากินข้าวกันมาแล้ว แล้วมันอิ่มมาก ก็เลยกินด้วยกัน นี่คือเมนู signature ของทางร้านนะคะ อร่อยไหม
สดชื่นมาก
อืม อร่อย อร่อยมาก กินก่อนนะ นี่เรากำลังจะ ไป ที่ไหน
มันเป็นแบบ
กันทุกคน
แล้วก็ตรงนี้น่ารัก
เราคิดว่าแบบมันมีแค่ข้างนอกแต่จริง ๆ มันไม่ใช่อ่ะ มันมีข้างในด้วยอ่ะ เอ๊ะ so cute ว้าว นี่อยู่ที่ไหนกัน เขาใหญ่หรือเปล่า Shine right to the diamond อ้าวเดี๋ยวโดนเลยสิ วิคือสวยมากทุกคนตรงนี้สวยมาก เขาใหญ่ปะ เขาใหญ่ปะ
โอเคเดี๋ยวต่อไปจะพาโอปอไปถ่ายรูป โอปอบอกว่าอยากถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคนพอถ่ายรูปเสร็จเราก็จะไปที่
เพราะว่าสวยมาก ซาฟารีเวิลด์
เราจะไปซาฟารีกัน
yeah
ซาฟารีเวิลด์แล้วทุกคน ใครคุ้นบ้าง ใครอยู่แถวนี้ไหนมาเมนกันหน่อย นี่นะคะ ที่จะเอ่อขายตั๋วของคนไทย เราจะมาลองถามกันเราไม่ได้เข้าโซนมารีนะ แต่ว่าเราจะมาดูของโซนที่เป็น เขาเรียกอะไรซาฟารีพาร์ค
เราตัดสินใจกันแล้วว่า เดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกที่เป็นแบบทัวร์ในซาฟารีเพราะว่าวันนี้ฝนน่าจะตกแล้วเราอะอยู่กันไม่นานเรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้คุ้มกับการอยู่แค่แป๊บเดียวเพราะว่าบัตร่มันคนละ
ใช่ใช่ ใช
สี่ร้อยห้าสิบสำหรับการขับรถเข้าไป
อืม
แล้วเราก็จะแบบรีบไปที่อื่นต่อก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราทำคลิปแยกแล้วเสียเป็นแบบ full package ที่เข้าได้ทั้งสองโซน
อืมอืม
แล้วก็อยู่ในนี้ทั้งวันเป็นอีกคลิปหนึ่งดีกว่า
ใช่ เพราะว่าจริงๆขอเออของคอนเทนต์วันเนี้ยเรากะว่าจะเที่ยว
ทั่วคลองสามวา
ทั่วคลองสามวาคือแบบไปในที่ที่แบบเออเราเราอยากไปจริงๆจริงๆซาฟารีก็เป็นอีกหนึ่งที่อยากไปแต่คือมันต้องใช้เวลาทั้งวันอ่ะทุกคน
อืม ก็อยากไปแต่ว่า ถึงถึงจะคุ้มใช่แต่ว่า
เออ ใช่มันต้องใช้เวลาทั้งวันแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือเวลาประมาณ
ถ้าเราอยู่แป๊บเดียวมันไม่คุ้ม
บ่ายโมงกว่าแล้วแล้วเราอ่ะเพิ่งไปมาแค่ที่เดียวแล้วคือท้องฟ้าจะให้ดูไงเนี่ยคือฝนมันจะตกแล้วทุกคน
ฝนก็จะตก ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวไปที่ที่ที่อื่นที่เป็นทั่วคลองสามวาแล้วไม่ได้เสียตังค์เยอะเท่านี้ดีกว่า
เราก็เลยคิดว่า อืม ใช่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 เดี๋ยว อืมอืม
แล้วถ้าเสียตังค์เยอะเราต้องอยู่ให้คุ้มๆไง
ใช่งั้นไว้เจอกันโอเคไว้เจอกัน
กลับไปที่รถสรุปแต่งหน้าเกอร์เลย
ใช่ แต่งหน้าเกอร์เวอร์ไว้เจอกันว่าเราจะไปที่ไหนต่อบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะพาไปนั่งเสือโอบิข้างในกัน
นี่ ได้จัดไปนี่นะคะ Hidden Leaf อืมทุ่มท่วมทุ่มท่วมว้าว
น่ากินมาก
ไหนลองสิ
กลัวสำลัก
สบายจริง
มันจะชอบสำลัก
สักพักเราก็จะได้คอนเทนต์อีกหนึ่งเป็นไงจึงใช่ปะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ อร่อยอร่อยมาก
โอเคเราจะลองมากนะทุกคนปรากฏเราอ่ะสำหรับ
นี่มันเยอะอร่อย
มันคืออะไรอ่ะ
อืม เคี้ยวเลย
อืม อร่อย อืม อืม อืม
เอาให้ได้ดี
ภายนอกก็จะให้มุมแบบนี้นะคะ อืม ก็แบบนี้ น่ารักมาก คือเขาทำน่ารักมากทุกคน คือ
ไปนะ
ไปทุกคน
กลับ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนอีกที่หนึ่ง
อันนี้นะคะ จะเป็นภายนอกร้าน
น่ารักปะ
เฮ้ยดูดิ เหมือนเหมือนอยู่บ้านแบบ
มีความญี่ปุ่นมาก
ใช่ เหมือนอยู่บ้านแบบว่า
คือแบบสถานีรอรถอ่ะ
สไตล์ ใช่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 
ก็ต่อไปจะเป็นที่ไหนนะปอ
ต่อไปเราจะไปวัดโฟกวงซัน
โอเคได้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนชุดเพราะว่า
อืม มันต้องแต่งเรียบร้อยอันนี้
ใช่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชุด
อันนี้ไม่ได้นะคะ
ชุดจีนชุดสีแดงใช่ไหมใช่ใช่
รอชมเลย
ชุดสีแดงชุดสีแดงพอได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้วก็ไปเจอกันที่วัดค่ะ
อืม โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เราวาร์ปมาอีกที่แล้วนะคะ มาสู่ วัดโฟกวงซัน นี่ทุกคน คือแบบว่าถ้าใครที่อยู่ย่านคลองสามวานะคะ จะรู้จักวัดนี้คืออาจจะไม่รู้จักชื่อแต่คุ้นแน่นอนอะว่าแบบ
วัด วัดจีนอ่ะ
อืม วัดจีน อยู่บ้านอยู่แถวไหนแถววัดจีนอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่เป็นพิกัดพิกัดที่แบบว่าว่าอยู่ไหน
ใช่ทุกคนมันจะเป็นพิกัดที่แบบ
ถึงไหนแล้วเธอวัดจีนใช่ก็จะรู้
นี่ ใช่ และดูความคุณเธอนะคะ
ดูอลังการมากประตูใส่ชุดอ๋อใส่ชุดสีแดงแล้วเปลี่ยนแล้ว
ชุดเดิม นี่ให้ดูความอลังการของประตูก่อน เหมือนอยู่ไหน เหมือนอยู่กำแพงเมืองจีนของแท้ จะบอกว่าวัดเนี้ยเป็นวัดสาขาจากประเทศไต้หวัน คือถ้าใครเคยไปแบบเมืองเกาสงอ่ะของไต้หวันอ่ะ จะรู้จักวัดนี้เลย เพราะว่าจะมีวัดนี้อยู่ที่เป็นแบบสาขาแม่ อืม
หลานแม่
ลองลองไปดูนะ ลองไปที่เกาสงดูสวยมาก ที่นั่นก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน พร้อมที่จะเห็นความอลังการนี้หรือยัง พร้อมยัง นับ หนึ่ง สอง สาม มันมันสวยมาก อันนี้ เน้นย้ำนะคะ ว่าอยู่ที่ประเทศไทย อยู่ประเทศไทยจริงๆสวยมาก
จริง มาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปดูข้างใน ไปดู
อืม
สวยมาก
ให้ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเวอร์
จริง
พร้อมกับชุดชุดเอยใดๆเอยนะคะ
พ่อแขวะท้อง
นี่ทุกคนป้าบ นี่ใครไง
พอเงยขึ้นหน่อยมัน
โอ้ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแบบใครรู้บอกได้นะ มันคืออะไร แต่คือแบบ สาวจีนท่านหนึ่งนี้ฮาวนี่ฮาว ฮัลโหลสวัสดีครับไปทุกคนสวยมาก สวยมาก นี่ ว้าว เธอความอลังการนี้ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ ใครที่แบบ ชอบบรรยากาศจีนๆนะอืม มาถ่ายรูปที่นี่ได้เนี่ยแค่หน้าประตูก็สวยมากเลย แต่คือเน้นย้ำว่าต้องแต่งกายสำรวมมากๆนะคะ
จริง
แต่งกายสำรวมแล้วก็แบบ ทำใจบริสุทธิ์อ่ะอืม มาถ่าย เพราะว่า ในนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นวัดเนาะอืมเป็นวัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่หนึ่ง ยังไงก็มาเที่ยวกันได้ แถวคลองสามวา วัดฟอกวงซัน สวยมาก
พอไปยืนไหม
อันนี้เป็น unseen ถ่ายรูปโห
สวยมาก
ฝนจะตกแล้วตอนนี้
จริง
คนอันเนี้ยวัดเนี้ยสร้างตั้งแต่แบบเราสองคนยังเรียนอยู่
นานมากใช่ยังเด็กมากอะ
จนเราแบบเราเรียนจบแล้วอะ
ตอนนั้นเรากังเราคิดว่าคืออะไร
ใช่ใช่ตอนแรกคิดว่าคืออะไรทำไมไม่เสร็จสักทีแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยดูดิ
ใช่ใช่
กำลังพูดแล้วขนลุกเลยอะทุกคน
สวยสวยจริง เออคนลุกเลย
คือแบบ ที่เนี้ยสร้างใช้เวลาสร้างนานมากแล้วดูงานคือเขาประณีตกันมากเลยอะ
อืม
ดู
เป็นกระเบื้องโมเสกแบบว่า
ใช่ใช่แล้วก็แกะสลักภาษาจีน
แกะสลักทุกแผ่นใช่ เลิศมาก
คือ detail เลิศ
อืม
เข้าใจว่าทำไมสร้างนาน นี้เรากำลังจะเดินไปฝั่งเจ้าแม่กวนอิมกัน อันเนี้ยคือถ้าคน ขับ <laughs> ถ้าถ้าคนขับรถผ่านเส้นมอเตอร์เวย์ที่จะไปไหนนะเส้นเนี้ย
ชลบุรีบางปะอิน
โอ้ใช่เหรอ
บางปะอินทางโน้นชลบุรีทางโน้นใช่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เส้นจะให้ไปบางปะอินอะไปออกแบบทางไปอยุธยาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ที่ผ่านแฟชั่นไอแลนด์มาจะเห็นเลยจะมีแบบเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่อยู่
ใช่องค์ใหญ่มาก
แบบเห็นชัดมาแต่ไกลอ่ะอืมก็คือวัดนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเดินไปโซนที่เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะคะทุกคน พร้อมหรือยัง กำลังเดินไปอยู่นะ
นี่ เจ้าแม่กวนอิมองค์เทพผู้เปลี่ยนไปด้วยความรักสำหรับคนอยากสมหวังเดี๋ยวเราจะ
อืม พร้อมจะเห็นความอลังการนี้หรือยังคะ พร้อมนับหนึ่ง สอง สาม ปึ้
หมุนจอยเขาหมุนจอย
ง เจ้าแม่กวนอิม
โอ้
หูแล้วดูดิตอนนี้ขลังมากอะแบบเพราะว่าฝนเออฝนจะตกแล้วดูท่านเนี่ยสง่าสวยงาม
จริง ฝนจะตก
งดงามมากทุกคน คือตรงเนี้ย จะบอกไงอะ เราพายรอบเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สวยมากโอ้ my god นี่เดี๋ยวเราจะพาเดินรอบๆคือจะมีองค์เทพ องค์เทพ หลาย หลายรอบอืม นี่ คือแบบรอบเจ้าแม่กวนอิมเลย ทุกคน ข้างในจริงๆเข้าไปได้นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าแต่ไม่แน่ใจว่าถ่ายรูปได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างหน้า เราลองเดินวนดู ดูข้างรอบๆก่อน
สงบมาก
ลมเย็นสงบมากใครจริงๆแบบที่เนี่ยมีเรียนเรียนภาษาจีนด้วยนะน้องๆคนไหนหรือแบบพี่ๆคนไหนที่แบบสนใจเรียนภาษาจีน
ลองมาติดต่อ
ลองมาติดต่อคือค่าเรียนไม่แพงแต่จำไม่ได้เท่าไหร่เคย search อยู่แบบค่าเรียนโอเคมากค่ะ
แล้วแบบคือบรรยากาศมันทำให้เราอยากเรียน
เออบรรยากาศใช่ใช่ใช่
จริง ที่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่แน่ใจว่ามีปฏิบัติธรรมไหมคือลองไป search เพจวัดคอกงสันดู อืม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน แอบดูก่อนแอบดูก่อน
ได้
ป้าบ
แต่คือต้องถอดรองเท้า
น่าจะน่าจะ ห้ามถ่ายรูปหรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะคะ งั้นเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในก่อนนี่นะคะ อันนี้คือเทียนที่เราจะเดิน หมุนนี่ คือแต่ละฝั่งก็จะเป็นแบบว่าขอพรแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะเดินวนสามรอบรอบเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เอาเทียนไปวางใน เอ่อปรางที่เราต้องการขอพรค่ะ งั้นเราขอเดินก่อนเนาะ ทุกคน ออกมาแล้ว
เย่
รู้สึกสบายใจมากวันนี้
สงบจิตสงบใจ
แบบ เมื่อกี้คือเราไม่ไม่กล้าเขาเรียกอะไรอะ <laughs> ไม่กล้า ไม่กล้าถ่ายเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าแบบ เราต้องตั้งใจเขาเรียกอะไรตั้งใจภาวนาตั้งใจแบบว่าอธิษฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ของของเราเองก็จะไหว้คนละคนละปางกันเนาะของไก่ของไก่จะเป็นปางอะไร
อืม จะเป็นสมปรารถนาเขาเออคุณคุณพี่เขาก็บอกว่าสมปรารถนาก็คือมีสิ่งที่คิดหวังไว้มีจุดมุ่งหมายที่อยากจะขอในใจก็คือขอเป็นสมปรารถนา
เออ อืม อืม
แต่ถ้ายังไม่มีก็ขอเป็นแบบโอปอเป็นแบบประทานพรทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ของ ใช่ของอันนี้จะเป็นปางประทานพรแต่คือจริงๆเราก็มีแต่มันมีหลายเรื่องจนเราไม่รู้จะขออะไรเราก็เลยขอ
<laughs> อ่าให้ให้ท่านเป็นท่านให้ท่านเป็นคนเลือกอะไร
ใช่ให้ท่านเป็นคนเลือกเราก็เลยพูดหมดเลยเรื่องที่เราอยากอยากขอ
โอเค ได้
แล้วเลยพูดหมดเลยแบบเออเราเราอ่ะมีหลายประการมากที่แบบอยากขอนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่พูดว่าอะไรบ้างอืมก็รอดูกันเนาะแต่ว่าอืมเราก็มาด้วยใจจริงรู้แต่แต่ข้างในรู้สึกว่ารู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะอบอุ่นแล้วรู้สึกแบบว่าสบายสบายจิตสบายใจ
สวยมาก อืมใช่ ใช่คุณพี่เขาก็น่ารักข้างในแบบแนะนำดีมาก
อืมอืมอืม คือถ้าใครไหว้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลย
อืม
สามารถถาม
ถาม
ถามแบบว่าอาม่าด้านในถามอาอีด้านในถามได้ทุกคนเขาจะบอกบอกเราแล้วเขาบอกเราใจเย็นมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริง เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเรียนดีกว่าเมื่อกี้ถามอาม่าข้างในแล้วอืม
เออ เออเมื่อกี้ถามเขา ที่นี่นะตกลงเออเมื่อกี้ตอนที่เราเดินวนเราบอกว่าเออมีคอร์สเรียนแต่เราไม่รู้เท่าไหร่คือราคาสองพันสองพันแต่ไม่แน่สี่เดือนหรือสี่คอร์สไม่แน่ใจแต่ว่าสองพันอะ
สี่เดือน ส สี่สี่เดือนใช่ใช่สี่เดือนหนึ่งคอร์สสี่เดือน
สี่เดือนใช่ปะ คือราคาถูกมากทุกคนเรียนภาษาจีนในราคาสองพันบาทสี่เดือนนะ
จริงเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าเป็นยังไงน่าเรียนมาก
อืม ใช่ปะ ปะปะปะ ทุกคนเรากำลังจะเดินไปในส่วนของห้องเรียนกันนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่มีคนเรียนอะเพราะว่าแบบเย็นแล้ว
จริงๆอันนี้คือเรียนได้ตั้งแต่สิบขวบใช่ไหมที่บอกจนถึงอายุเท่าพวกเราเลยก็คือโตแล้วก็เรียนได้
ใช่ใช่ใช่ เออ มีฝั่งนู้นด้วยนะ
ใช่ฝั่งนู้นก็เป็นห้องเรียน
ฝั่งนู้นหมดเลย แล้วฝั่งนี้หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะว่าปฏิทินภาคเรียนอะไรยังไง
อืม
ดูดิคือดีมาก
อุ้ยนี่คือสี่เดือนที่ต้องเรียนเหรอเฮ้ยเยอะมากเลยนะ
ใช่ ก็คือทุกคนไปติดตามในเพจ
กุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนาใช่
สี่เดือนเนาะ
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนไปแล้วเราจะไป
โอเค ลอง
เป็น
ว่าเราจะไปที่ไหนกัน
คาเฟ่
หรือจะไปอะไรนะพอมาหนานะ
<laughs> ไม่
ไม่ใช่เอาแฟชั่นนะ
แหมอันนั้นก็ทุกวีคอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อันนั้นทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ skip ไปเนาะเพราะว่าคนคลองสามวาน่าจะเที่ยวแฟชั่นตั้งแต่เด็กยัน
เที่ยวฉ่ำ
โอเคทุกคนไว้เจอกันเออที่ตรงอื่นนะ เราดูว่าจะไปไหนเราไปสุ่มก่อนเราก็ไม่แน่ใจจะไปไหนบ๊ายบาย
สรุปว่ายังไงเนี่ย
สรุปนะคะทุกคน ฝนตกเราหาที่กินไม่ได้ แล้วเราก็มาจบที่
ซานตาเฟ่ อ่ะเลือกเลยจ้ะแม่
หาก่อน
ว่าอยากกินอะไร
คิดไปเนาะเพราะว่าคนคลองสามวาน่าจะเที่ยวแฟชั่นตั้งแต่เด็กยัน
เที่ยวฉ่ำ
คิดเป็นเรา
ตอนนี้หิวมากแล้วเหมือนทุกคนจะมาหนีฝนที่แฟชั่นก็เลย คนเยอะทุกร้านสุดท้ายก็มาจบที่นี่จ้า
ตรงนี้ได้เลยโอเคค่ะอีกอันเอาเป็นสเต็กไก่ค่ะสเต็กไก่ค่ะแล้วก็ปานาลี่ค่ะแล้วก็เอาซอสเป็นซอสเผ็ด เครื่องเคียงเป็นค่ะคุณพี่ค่ะเป็นสเต็กไก่แล้วก็เป็นสเต็กปานาลี่นะคะซอสจะเป็นซอสเผ็ดแล้วก็ซอสแจ่วเครื่องเคียงเราเป็นมันนะคะแล้วก็บอกเพิ่มสามสิบเก้าบาทเป็นสลัดซอสค่ะสนใจหมดยี่สิบเก้าบาทเป็นสปาเกตตี้หนึ่งซอสได้ไหมคะได้ได้ขอบคุณนะคะได้ลูกค้าเรารับอาหารตอนโอเคค่ะ นะคะเรามาจบที่นี่นะคะ วัดเด็กป่า อะไรยังไงทำไมมาจบที่นี่
มาก
นะ
ไม่ไหวแล้ว พัก
เออ จบนะคะ
โอเค
สุดท้ายคือฝนตกทุกคนหาที่เที่ยวไม่ได้ แล้วเรา ชาวคลองสามวา ก็มาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ คนคลองสามวาจะรู้ดีว่าแฟชั่นคือที่สุดแฟชั่นคือบ้านหลังที่สอง ตอนนี้ กลับมากินซานตาเฟ่ที่รักของเรา อยู่ตั้งแต่เด็กจนโตจนโตจริงๆคือมองไม่ เอ็ม เค ก็ซานตาเฟ่อะสองร้านอะที่กินตั้งแต่เด็กจนโตอะ เราขอไปกินก่อนนะทุกคน สวัสดีทุกคน เหนื่อยมา ก
Energy drop มาก
ไอ้ที่ดอกคือขนาดเราออกจากบ้านกันประมาณแบบสิบโมงสิบโมงครึ่งอะ แต่ตอนนี้คือแบบกี่โมงแล้วตอนเนี้ย ประมาณทุ่ม
สองทุ่มแล้วมั้ง
สองทุ่ม คือแบบ เหนื่อยเหนื่อยกว่าคนขนาดอันเนี้ยแค่เที่ยวแค่แบบแถวบ้านอะ
สองทุ่ม
พลังงานคือโดนดูดไปมากๆ นับถือ YouTube
สองมาบ้านเราเป็นไงล่ะ
เออคลองสามวาบ้านเรา นับถือยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ที่แบบถ่าย YouTube สร้างผลงานดีๆ ออกมาแบบให้คนดูได้ เพราะว่าขณะเราอันนี้คือคลิปแรกของพวกเรา เออ เราอยากลองทำอยากหาอะไรทำแบบใหม่ ๆ
อืม
เราเป็นคนชอบเที่ยวกันมากๆทุกคน เราชอบไปเที่ยวแบบทุกอาทิตย์อะเราจะหาที่ไปตลอด คือเหมือนแบบอยู่อยู่ว่างไม่ได้ ไม่รู้ทำไมคือจะชอบหาที่เที่ยว ก็เลยคิดว่าเออแบบเฮ้ยงั้นเรามาทำแบบ YouTube จริงจังไหม เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวมันก็จะชอบมีเพื่อนอะทักมาถามว่าไปไหนเฮ้ยกินอะไรน่าสนใจอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบโอเค เราจะลองทำ YouTube ดู แต่พอได้ทำต้องถือกล้องตลอดเวลา มันเหนื่อยมากทุกคน คือนับถือทุกคนจริงๆ นับถือยูทูบเบอร์ทุกท่านที่แบบถ่าย YouTube
เนี่ยเกินละคลิปยี่สิบนาที
อืม
ปิดจบเลย
ใช่ ตอนเนี้ยเราตั้งใจว่าจะทำคลิปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที วันนี้เราน่าจะถ่ายไปแบบโคตรยาว คือเราเก็บทุกช็อตที่เราสามารถทำได้จริงๆ
อืม
แล้วก็ขออภัยถ้าสมมติคลิปในส่วนไหนที่แบบว่ามันไม่โอเค เพราะว่าเราทั้งคู่เป็นมือใหม่มากๆกับการถ่าย
อืม
YouTube ปกติเราทำแค่ถ่ายลง story ไอจีปกติอะค่ะ
อืมอืมอืม
ถ่ายลง story ทำแบบตลกตลกกับเพื่อนเฉยๆอะไรเงี้ย
เออฟิล
ถ่ายเอาสนุก แต่พอมาถ่ายจริงจังก็คือแบบนี้ ก็เขาเรียกอะไร ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าแบบ
ฝากคอมเมนต์ด้วย
ใน ใช่ใช่ฝากคอมเมนต์ ถ้าสมมติใครที่แบบหาที่เที่ยวในกรุงเทพไม่รู้จะไปที่ไหนมาติดตามพวกเราได้เลย เพราะว่าพวกเราจะเจาะ ที่เที่ยวในกรุงเทพพยายามจะไปทุกเขต ให้ทุกคนได้ติดตามและไปเที่ยวด้วยกัน ขอปิดคลิปแค่นี้กับช่อง Tell Me Your Mood
Energy คือถ้าลองไปกอไปดูต้นคลิปกันตอนนี้
Energy คนละแบบ
ต่างกันมาก
เออ ก็ ก็ขอแบบไปเลยนะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่พงพนา เราจะกลับบ้านกันแล้ว บ๊ายบาย Have a good day Have a good night บ๊ายบายทุกคน